What do you do? How do you do? What are you doing? How are you doing? ประโยคเหล่านี้มีความหมายแตกต่างกันยังไง มาดูที่คลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับ 7 ประโยคที่มีความคล้ายคลึงกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ มาดูกันว่าแต่ละประโยคเขาพูดว่าอะไรและมีความหมายว่ายังไง เราจะตอบกลับเขาว่ายังไงดี ถึงจะไม่เข้าใจกันผิดพลาดนะคะ เริ่มตั้งแต่อันที่1เนาะก็คือ What do you do? What do you do? มีความหมายว่าคุณทำอาชีพอะไร มาจากประโยคเต็มๆว่า What do you do for a living? ปกติการดำเนินชีวิตเนี่ยคุณทำอะไรเพื่อนำเงินมาใช้ชีวิตเหรอคะ What do you do for a living? What do you do? เมื่อเขาถามคำถามว่าเราทำอาชีพอะไร เราก็ตอบเขาเป็นหน้าที่การงานของเราได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I'm a teacher. I'm a teacher. ฉันเป็นครู หรือจะตอบเป็นการกระทำก็ได้ค่ะ I teach English. I teach English. ฉันสอนภาษาอังกฤษ ถ้าฉันทำธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านก็จะใช้ว่า I run a family business. I run a family business. ฉันเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ I'm a freelancer. I'm a freelancer แบบนี้เป็นต้นค่ะ ประโยคที่2นะคะ คล้ายกับอันแรกเลยค่ะ อันแรกคือ What do you do? ถามอาชีพ อันที่2 How do you do? How do you do? เราจะได้ยินประโยคแบบนี้เมื่อเราเจอกับเพื่อนใหม่เป็นครั้งแรกในสถานการณ์ที่เป็นทางการนะคะ เขาจะพูดกับเราว่า How do you do? วิธีการตอบนะคะ เราอาจจะตอบกลับเขาไปเลยว่า How do you do? ก็เป็นวิธีการตอบรูปแบบหนึ่ง หรืออาจจะบอกไปก็ได้ค่ะว่ายินดีที่ได้รู้จักกับคุณ อาจจะพูดว่า It's nice to meet you หรือ Nice to meet you อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ I'm pleased to meet you. ฉันรู้สึกยินดีที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ หรือ Pleased to meet you แบบนี้ก็ได้ค่ะ ประโยคที่ 3 นะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนคุ้นเคยกันที่สุดเลยก็คือ How are you? How are you เป็นการถามว่าคุณสบายดีไหม มีความหมายเหมือนกับประโยคที่ 4 และ 5 เลยค่ะ ก็คือ How are you doing? How are you doing? หรือ How are you going? How are you going? สังเกตนะคะว่าไม่ได้แปลว่าคุณกำลังทำอย่างไร หรือว่าคุณกำลังมาจะไปอย่างไรกำลังมาอย่างไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นการถามว่าสบายดีไหม How are you? How are you doing? How are you going? แบบนี้นะคะ วิธีการตอบฝ้ายขอนำมาเสนอ 3 ประโยคคำตอบสั้นๆแล้วกันเนาะ อันแรกค่ะ Not bad. Not bad. ก็ไม่แย่นะ I'm good. I'm good. ฉันสบายดี Can't complain. Can't complain. ไม่มีอะไรให้บ่นเลยทุกอย่างโอเคหมดเลยสองประโยคสุดท้ายนะคะ ก็ค่อนข้างได้ยินกันบ่อยในชีวิตประจำวันเหมือนกันก็คือ What are you doing? คุณกำลังทำอะไร What are you doing? แต่ถ้าเราเจอประโยคนี้ในความหมายหรือบริบทของอนาคต ก็จะแปลว่าจะทำในอนาคตได้ค่ะ เช่น What are you doing tomorrow?
What are you doing tomorrow? พรุ่งนี้คุณจะทำอะไรคะ เราจะทำอะไรก็ตอบไปเลยค่ะ I'm going shopping with my friends. ฉันจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนของฉัน แบบนี้เป็นต้น ส่วนประโยคสุดท้ายก็คือ Where are you going? Where are you going? คุณกำลังไปไหนเหรอคะ หรือคุณจะไปไหนเหรอคะ Where are you going after work? หลังเลิกงานคุณจะไปไหนเหรอคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมด 7 ประโยคที่ฝ้ายนำมาฝากวันนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์เราได้ความรู้เพิ่มเติมฝ้ายขอเลข 7 ให้ฝ้ายที่คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย